สวัสดีค่ะ อ้อย ดนยา นรเศรษฐค่ะ อายุ ห้าสิบ ปี เชื่อพระเจ้ามาได้ สาม ปีค่ะ ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งด้านขนส่งค่ะ วันนี้อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรง ดูแลรักษา โรควิตกกังวล ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจเป็นเวลาหนึ่งค่ะ เนื่องจาก คนรักที่ที่คบกันมาสิบปีอะค่ะ เขาเป็นมะเร็งเสียชีวิตไปโดยที่เสียแบบด่วนมาก ซึ่งเราซึ่งอาการไม่ได้ออกเลย แล้วเราก็ดูแลรักษาจนเห็นเขา เสียชีวิตไป แล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตเคว้งคว้างโดดเดี่ยวนะเราหาทุกสิ่งอย่างที่จะมาช่วยให้เราอะไม่เศร้าเสียใจ ไม่โศกเศร้า ไม่ไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีตามเขาไป ซึ่งก็พบว่าไม่เจอเลย ไม่ว่าจะเป็นบทสวดมนต์ใด ไม่ว่าจะไปที่ใด ไม่ว่าจะพึ่งพาใครหรืออ้อมกอดของใคร มัน มันไม่ไม่เอาไม่อยู่เลย ความวิตกกังวลในที่นี้ของข้าพเจ้าจะเป็นเรื่องของการกลัวความตาย คือถ้าไป โรงพยาบาลรักษาโรคอะไรก็เถอะ จะนึกตัวเองว่าเป็นโรคร้ายแรงไว้ก่อน การวิตกกังวลที่ส่งผลต่อชีวิตอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ สมมติว่าเราขับรถยนต์อยู่ อยู่ๆมันก็จะมีลักษณะเหมือนคนแบบกลัวอะไรขึ้นมาแล้วขนลุก ขนลุกปุ๊บมองทางข้างหน้า เจอแสงไฟหรืออะไรก็ตามเราจะไม่กล้าสู้แล้ว ต้องจอด ต้องจอดแล้วหายใจลึกๆ แล้วต้องพักอย่างน้อยเป็น สิบห้า นาทีขึ้นไปถึงจะขับรถต่อไปได้ แต่ไม่ใช่อาการเหมือนคนจะเป็นลมไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าเรารู้สึกได้ว่าเราจะมีอาการเนี้ยก็ต่อเมื่อเราแบบปุบปับปุบปับคิดเรื่องมีอะไรความเครียดเข้ามาเยอะ หมอก็เลยให้ไปพบจิตแพทย์ แล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยเป็นโรคของวิตกกังวล เราต้องทานยารักษานะ ก็ทานยารักษามาตั้งแต่ ปี สองห้าสี่เจ็ด จนมามาทำงานใหม่ เพื่อนร่วมงานก็พามารู้จักพระเจ้า ก็มีความรู้สึกว่าอยากเปิดใจเชื่อ พอได้เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วรู้สึก รู้สึกได้ในวันนั้นเลยที่ที่รับเชื่อว่า มันเย็นเย็นใจอย่างประหลาด พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกโดดเดี่ยวนั้น ด้วยความรักของพระองค์ แล้วก็เราสัมผัสได้ว่ามีพระองค์อยู่เป็นเพื่อน เป็นพ่อเป็นพี่เป็นเป็นทุกอย่าง แม้เรามองไม่เห็นนะ ก่อนเชื่อพระเจ้าเนี่ย ก็ทานยาเป็นเหมือนคนทั่วไปอะค่ะทานยา มียามี side effect ยังไงง่วงซึมอะไรก็ทานไปแต่มันช่วยลดความวิตกลงได้นิดหน่อยแต่ว่าเรายังมีความกังวลอยู่ในใจอยู่ว่า ชีวิตไม่มีความสุขอะไม่ไม่มีสันติสุขเลย พอเรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ได้ช่วยเราผ่านหลายๆอย่างหลายๆทางข้ออันดับแรกเลยคือผ่านการอธิษฐาน การอธิษฐานการทูลขอ การเฝ้าเดียวการอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์แล้วก็การมาคริสตจักร การมีพี่น้องร่วมในคริสตจักรหัวหน้าแคร์พี่เลี้ยงทุกสิ่งอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ เราเนี่ยเหมือนกับว่า มีกำลังขึ้นมาแล้วก็ความวิตกกังวลต่างๆก็ลดน้อยลงไป พระองค์ทรงอยู่กับเราตลอด เรามีความรู้สึกว่าพระองค์ไม่ได้ทิ้งเราไปไหน ทำให้เรามีความเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ผ่านจุดแย่ต่างๆมาได้แบบดีขึ้นมามากค่ะ คือความวิตกกังวลเนี่ยดีขึ้นมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากที่เมื่อก่อนคิดเยอะคิดนั่นคิดนี่นะตอนนี้ดีขึ้นมาแล้วก็พระเจ้ามาช่วยให้เราโฟกัสในเรื่องอื่นคือโฟกัสอยู่กับพระองค์เลยคืออยากขอบคุณพระเจ้าที่ ทรงเรียกข้าพเจ้ากลับมา รู้สึกยินดีปรีดาอย่างมากที่ได้รู้จักพระเจ้านะคะ ก็อยากขอบคุณที่พระองค์ทรงช่วยรักษาโรคให้มันดีขึ้น ทำให้ร่างกายจิตใจมีสันติสุข มี ความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นมีสติ มากมายในการใช้ชีวิตที่ไม่ต้องวิตกจริตหรือเครียดมากเหมือนเมื่อก่อน มีข้อพระคัมภีร์หลายข้อที่ข้าพเจ้ายึด และก็รู้สึกว่าพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงหนุนใจข้าพเจ้ามากอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่าน ทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณและสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจทุกอย่างจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ความวิตกกังวล สามารถเกิดได้ในชีวิตของคนเราทุกเมื่อแต่มันไม่จำเป็นจะต้องอยู่อย่างมั่นคง ติดตัวเราไปอย่างนั้น เรามีสิทธิ์ที่จะกำจัดมันทิ้งไปได้ พระเจ้าเข้ามาช่วยข้าพเจ้าในการกำจัดความวิตกกังวลที่มันไม่ดีเหล่านั้นทิ้งไป อยากเชิญชวนให้ผู้ที่มีความวิตกกังวลในชีวิต หรือกระวนกระวายใจทุกข์ร้อนใจมีปัญหาอย่างใดที่เกี่ยวกับสุขภาพจิต ลองเดินเข้ามาเปิดอกเปิดใจ รับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตแล้วคุณจะค้นพบว่าสิ่งที่พระองค์ให้เป็นสัญญาแห่งความรักนิรันดร์ที่มีต่อคุณจริงๆพระองค์จะช่วยรักษาหัวใจของเรา จงเชื่อในความ รักที่พระองค์มีต่อเรา เพื่อ ที่เราเนี่ยจะได้เดินไปในทางของพระคริสต์อย่างมั่นคง ในอนาคตข้างหน้าด้วยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ